สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับกระเช้าเอกสุราษฎร์เช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้ลูกค้าได้รับชมกันว่าขั้นตอนการผลิตกระเช้าปลายบูมของเรานี้ เราจะเน้นเรื่องอะไรเป็นที่สุดนะคะ กว่าจะได้คุณภาพนะคะ กว่าจะสำเร็จสมบูรณ์แบบที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้เห็นกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนของเขานี่เน้นในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ก็กำลังผลิตนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็คือเราจะเน้นงานเชื่อมนะคะ เน้นงานเชื่อมเป็นหลักเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ เพราะว่ามันจะต้องขึ้นที่สูง แล้วก็เราก็ต้องเน้นความปลอดภัยให้เยอะเพื่อความมั่นใจของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ในส่วนตรงนี้ อันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ จริงๆเราต้องมีตัวล็อกแล้วก็ตัวอัตราบีตรงนี้ด้วย แล้วก็เราก็มีตัวดามนะคะ ตรงนี้ตัวดามก็คือเราเน้นงานเชื่อมหมดทุกจุดนะคะ แล้วก็เราลงสีกันสนิมก่อนลงสีจริงทุกครั้งทุกตัวนะคะ ทุกครั้งทุกตัวเลย แล้วก็ เราก็มาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บรายละเอียดทั้งตัวเลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็ใช้เหล็กหนานะคะ ในส่วนตรงนี้ดูได้เลย เราใช้เหล็กหนาแน่นอนนะคะ คือไม่ต้องกลัวนะคะ ได้คุณภาพแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เรายังไม่ได้ใส่หน้าแปลนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนตัวที่เสร็จสมบูรณ์แบบแล้วตัวที่เสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปค แล้วก็ ดู detail ของเขาดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ขนาดกระเช้าก็ขนาดกว้างเมตรคูณเมตรนะคะ สูงเมตร 10อันนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ ที่สามารถเข้างาน safety ได้นะคะ แล้วก็เรามีตัวล็อกกันแกว่งนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้านอนบูมขึ้นไปพร้อมจะใช้งานนะคะ ลูกค้าก็สามารถล็อกตัวนี้ได้เพื่อกันแกว่งขณะการทำงานได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็เวลาลูกค้านอนบูมลงมา ลูกค้าก็ต้องคลายล็อกนิดนึง เพื่อความที่ว่าจะให้กระเช้าได้สวิงนะคะ เวลานอนบูมลงมานะคะ มันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อการใช้งานนะคะ ในส่วนตรงนี้แล้วก็เรามีตัวอัตราบีนะคะ ตัวอัตราบี แล้วก็เหล็กของเราใช้เหล็กหนาแน่นอนนะคะ แล้วก็เรามีตัวดามแขนให้ด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ลูกค้าจะได้มั่นใจว่ามันไม่หักไม่งอแน่นอนนะคะ ค่ะเพราะเราเน้นการเชื่อมอยู่แล้วนะคะ ของทางร้าน แล้วก็หน้าแปลนนะคะ หน้าแปลนก็หนานะคะ หน้าแปลนในส่วนตรงนี้ หน้าแปลนนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่เครนเล็กจนถึงเครนใหญ่นะคะ คือสามารถใช้ได้ทุกรุ่น เราเจาะรูให้6รูนะคะ แล้วก็เรามีอุปกรณ์พร้อมติดตั้ง ก็คือเรามีหน้าแปลนอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็เรามีน็อตแถมฟรีไปให้ลูกค้าได้เลย พร้อมติดตั้งพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู detail ด้านในกันนะคะ detail ด้านใน ก็คือด้านในนี้ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวน้ำขังด้านในนะคะ เพราะว่าเราจะมีรูกันรูระบายน้ำให้ลูกค้าได้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะขังด้านในนะคะ แล้วก็ มาดูกันชัดๆด้านหน้าดีกว่าค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็น น้ำหนักกระเช้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 120 กิโลนะคะ ก็สามารถ ยกได้นะคะ 2-3 คนก็สามารถยกได้ แล้วก็ไปติดตั้งหน้างานคนเดียว ก็สามารถยกตัวแขนได้คนเดียวนะคะ สามารถยกได้ เพราะว่าเราทำมาเพื่อที่ลูกค้าจะได้ สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะคะ ก็คือสามารถติดตั้งคนเดียวได้นะคะ ค่ะ แล้วก็กระเช้าของอิสุราก็จะต้องมีสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ ถ้าเป็นของทางร้านก็จะมีสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์กระเช้าเอกสุราษฎร์นะคะ มีร้านเดียวในภาคใต้นะคะ ตอนนี้ <laughs> แล้วก็ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ ก็สนใจสั่งซื้อได้นะคะ ผ่านเพจกระเช้าเอกสุราษฎร์หรือว่าสนใจโทรก็ได้นะคะ โทรก็ 0980148794 นะคะ ก็เป็นเบอร์คุณเอกก็คือเป็นผู้คุมงานโดยตรงเลยนะคะ หรือว่าทักทาง inbox ทางเพจเพื่อสอบถามก่อนก็ได้ค่ะ ก็คือกระเช้าของเราส่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าได้สั่งมานะคะ แล้วก็เรามีวิศวะมา test ด้วยนะคะ ก็ส่วนตรงนี้มั่นใจได้เลยนะคะ ก็คือเรามีวิศวะมา test เรียบร้อยนะคะ ว่ามันปลอดภัยในการใช้งานแน่นอนนะคะ เพราะเราก็ต้อง safe ให้ลูกค้าให้ถึงที่สุดอะค่ะ ก็คือมันขึ้นงานที่สูงเราก็ต้อง safe ให้นะคะ ก็คือลูกค้ามั่นใจในสินค้าของเราได้เลย แล้วก็งานตรงปกแน่นอนนะคะ สีส้มก็เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคะ ในตอนนี้ ยังไงก็สนใจสั่งหรือโทรปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ